ทุกครั้งในบุพการีที่เคารพในเวลาเราจะคุยเรื่องอะไรเราก็จะถามเข้าไปในเพจเนาะเพื่อให้
ครับ
บรรดาเพื่อนๆในเพจเนี่ยมาร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วเราจะได้เอาคำถามเอาความคิดเห็นเหล่านั้นมาเป็นคำส่วนหนึ่งมาเป็นคำถามด้วยครับวางเราตั้งคำถามเข้าไปอย่างนี้ครับบอกว่าเมื่อต้องกลับไปทำงานที่บ้านลูกๆคนไหนเจอบ้างยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งไม่เข้าใจ ยิ่งอธิบายก็ยิ่งทะเลาะกัน <laughs> อันนี้อันนี้คำถามที่ถ้าไปถามในเพจทำที่บ้านที่เข้าใจว่าน่าจะมาอีกเพียบเลย
เหมือนกันครับ
<laughs> ใช่ไหมอันนี้มีคนมาแสดงความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะร้อยร้อยกว่าคอมเมนต์แล้วก็แชร์ออกไปพอสมควรเหมือนกันในนี้เกือบทั้งหมดจะพูดเป็น เสียงเดียวกันนะครับบอกว่าพอกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยพอมาทำงานร่วมกันแล้วก็ยิ่งทะเลาะกันเพราะว่ายิ่งใกล้กันนะครับแล้วก็หลายๆคนก็พูดถึงประสบการณ์ครับบางคนก็บอกว่ายอมรับในความเห็นต่างแต่ทุกคน แต่ทุกความเห็นนั้นต่างกันแบบสิ้นเชิง <laughs> คือบอกทำเป็นเหมือนว่ายอมรับในความเห็นต่างแต่ความเห็นต่างนี่ต่างกันแบบสิ้นเชิงบอกว่าไม่เหนื่อยกายแต่ก็เหนื่อยใจนะแทบจะทุกวันเลยนะครับ อ่าบางคนก็บอกว่าไม่เข้าใจจริงๆแต่ก็ยังไม่ลดความพยายามนะครับอาบอกว่าเรากลับมาช่วยทำธุรกิจร้านชำเล็กๆอันนี้ขนาดร้านชำเล็กๆนะยังเจอเลยไม่ฟังความคิดเห็นเขาคิดถูกทุกอย่างแนะนำมากก็ไม่พอใจงอนอีกใช่ไหม
ใช่
อ่าพูดตรงก็เสียใจร้องไห้ยังหาทางออกไม่ได้นะครับยิ้มให้คนทั้งโลกแต่ก็ต้องมานั่งร้องไห้กับตัวเองโอ้โหนี่คนนี้คนนี้ดราม่าเลยนะคนนี้นะเอออีกอันนึงนะครับบอกว่าเหนื่อยใจค่ะทะเลาะกันจนเป็นซึมเศร้าโอ้โหอันนี้น่ากลัวเนาะจากที่เมื่อก่อนรักกันตอนนี้ไม่เข้าใจอะไรกันสักอย่างอยู่ไม่ได้จนต้องถอยออกมา
โหชอบคอมเมนต์มากเลยคมมากเลยครับ
เข้าใจว่าสิ่งที่กวางทำในเพจนี้ก็จะเจอ ลักษณะนี้กันบ่อยๆเนาะเออแล้วเวลาเขาทะเลาะกันที่เมื่อกี้กวางเล่าไปบางส่วนแล้วเนี่ยเรื่องอะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึก ที่เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์ให้ฟังบ่อยๆครับมีจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง
ธุรกิจครอบครัวปัญหาเรื่องเรื่องการสื่อสารน่ะ
อืมอืม
กวางว่ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่ มากๆเลยในการที่เราต้องต้องอยู่ร่วมกันนะครับธุรกิจครอบครัวครับมักจะ
อืมอืม ครับ
เป็นการทำงานที่แยกเรื่องความสัมพันธ์
อืม
กับเรื่องงาน
ไม่ค่อยออก <laughs> ใช่ใช่
ไม่ค่อยออกจากกันครับ บางคนบอกว่าเอ้ยเราแยกได้นะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวแต่ผู้ใหญ่บางคนแยกไม่ได้
อาอา อืมใช่
อ่ะก็ก็ไม่มีความหมายอยู่ดีถูกไหมครับแล้วเมื่อไหร่ที่กระทบเรื่องงานบางทีมันก็จะลามไปเรื่องความสัมพันธ์บางทีกระทบเรื่องความสัมพันธ์
ครับครับ อืมใช่ ครับ
เรื่องงานก็ตะกุกตะกักติดกันไปด้วยในทางอ้อมเนาะ
อืมอืม
เอ่อยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆพี่ประสานสมมุติว่าเราทำงานกับออฟฟิศหนึ่งเนาะเราเรากระทบกระทั่งถกเถียงกับหัวหน้าใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
เวลาเลิกงานห้าโมงเย็นต่างฝ่ายก็ก็แยกย้ายออกไปถูกไหมครับ
อืม แยก อืม
หัวหน้าก็ไปใช้ชีวิตเราก็ไปใช้ชีวิตของเราแต่เวลาเรากลับมาช่วยธุรกิจที่บ้านนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
เราอยู่บ้านเดียวกับหัวหน้านะครับ
<laughs> ถูกถูก
เราอยู่บ้านเดียวกับหัวหน้าแล้วเราก็ต้องคุยกันเรื่องนี้ตลอดเวลาบางทีคนที่เป็นหัวหน้าเราเนี่ยทำกับข้าวให้เรากินด้วยซ้ำไป
ใช่ อา <laughs> ใช่ใช่
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบเออเถียงกันทะเลาะกันเนี่ยบางทีข้าวก็จะจืดๆทันที
อา ใช่ๆ
กินกันด้วยความเงียบทันทีเลยนะกองว่าเนี่ยปัญหาใหญ่ของของของการทำงานหรือว่าการอยู่กันภายในครอบครัว
อื ม ๆๆ ครับ
มันคือเรื่องของการสื่อสารครับ
อืม ๆ เข้าใจว่าหลัก ๆ หนึ่งที่มักจะเห็นไม่ตรงกัน หรือว่าบางทีจะเป็นข้อขัดแย้งกัน เป็นเรื่องของความไว้วางใจด้วยหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้เราชวนกลับมามองในมุมพ่อแม่บ้าง
อย่างที่พี่ประสานบอกอ่ะใช่เลยครับในมุมผู้ใหญ่เขาก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับในการที่ลูกกลับมาช่วยธุรกิจอะครับ
เออ อา
คือเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยลูกบางทีอาจจะยังไม่ได้เข้าใจบางอย่าง
ครับ
ธุรกิจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าเราอยู่กันมาได้ยังไงแก่นของตัวธุรกิจของเรามันคือยังไงรากเหง้าของธุรกิจเราเริ่มต้นมาได้ยังไงลูกค้าเราเป็นใคร
อืม เออ ๆ ๆ เออ เออ
ซึ่งเห็นด้วยเลยครับว่าสุดท้ายแล้วไอ้สองปัญหาเนี้ยทั้งฝั่งลูกอะครับ
ครับ อืมๆ
ที่อยากจะสร้างสิ่งใหม่ๆอยากจะเปลี่ยนแปลงธุรกิจกับฝั่งผู้ใหญ่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยลูกอาจจะยังต้องเรียนรู้ก่อนนะทำความเข้าใจธุรกิจก่อนนะมาตรงกลางมันคือการยอมรับเนี่ยแหละครับคนที่เป็นทายาทอะต้องสร้างต้องเริ่มต้นจากการสร้างจุดเนี้ยให้มันเกิด
อืม ครับ อาๆ ความ เอ่อการยอมรับ
ขึ้นกับ ตัวเราให้ได้ก่อนครับ
อา
ก่อนที่เราจะไปแตะเรื่องเอ่อ business model
อาครับ
ไปแตะเรื่องขยายธุรกิจไปแตะเรื่องกงสีไปแตะเรื่องอะไรต่างๆ
อืม ครับ
สารพัดปัญหาที่ที่หลายคนเจอครับ
อืม ๆ
จุดแรกกระดุมเม็ดแรกที่เราต้องสร้างให้ได้ก่อนคือคำว่าการยอมรับเนี่ยแหละครับ
ครับ อา เพราะเข้าใจว่า อย่างเช่น ลูก ๆ นี่แน่นอนว่า เขาก็ต้องเรียนหนังสือสูงกว่าคุณพ่อคุณแม่แหละ
ใช่ใช่ใช่
พ่อแม่บางทีจบ ป. สอง ป. สี่ อะไรอย่างเงี้ยนะ บางบางบางครอบครัวนะ
ใช่ใช่ครับ
พอกลับไปปุ๊บ เขาก็รู้สึกว่า เออ สิ่งที่เรียนมาเนี่ยมันน่าจะเอาไปแก้ไขอะไรได้บ้าง เช่น คุณอยากจะไปวางระบบบริหารใหม่ อ่าอยาก
ถูกครับ
เอาแค่เวลาเปิดร้านอะเนาะ ทำไมต้องเปิดแต่เช้าปิด
<laughs>
ทำไมไม่ปิดให้มันเร็วหน่อย อย่างเงี้ยเรื่องแบบนี้มันก็
ครับครับ
เรื่องแบบนี้ก็ทะเลาะกันแล้วเนาะ เออเช่น
ใช่
เขาเอาเรื่องกำไรต้นทุนไปคำนวณว่า เนี่ยนั่งอยู่หน้าร้านทั้งวันทำไมเปิดแต่เช้า ลองลดลงสัก สอง ชั่วโมงเนี่ย มันอาจจะขายได้เท่าเดิมก็ได้ ซึ่งในความเป็นจริงมันก็อาจจะถูกก็ได้นะ
ถูกครับ
แต่ว่าเวลาแบบนี้เราไปคุยกับเขาเสร็จ พ่อแม่เสร็จ เขาจะ เขาจะมองอีกอย่างหนึ่ง เขาจะมองว่า แกขี้เกียจเปล่าวะ
ไม่ขยันนะใช่ใช่ใช่นิยามการทำงานของคนแต่ละรุ่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่เนาะ
<laughs> ใช่ไหม ใช่ๆ
ผู้ใหญ่เขาก็จะมองว่างานมันคือชีวิตเขาอะครับแต่ตัวลูกก็จะมองในมุมว่าเฮ้ยเราเราอยากใช้ชีวิตอะ
ครับ
ธุรกิจมันแค่ part หนึ่งในชีวิตของเราเรายังมีชีวิตอีกด้านอื่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะปัญหาคือไอ้วิธีคิดตรงเนี้ยมันมาชนกันเนาะแล้วมัน
อื มๆ ๆ อืมใช่
มันมันทำให้เราไปต่อกันค่อนข้างยากนิดนึง
ครับ
กวางเคยมีวิธีคิดแบบนี้ครับแล้วก็มีโอกาสไปฟังพี่ท่านหนึ่งเขาเคยพูดเอาไว้ครับพี่แจ็คของทายาทของตัวนันยางกลุ่มซีคอนนะครับ
อืมๆ อืม อา ครับ
เขาเคยให้วิธีคิดอันนี้เอาไว้ซึ่งมันแบบมันเป็น mindset ที่กวางเปลี่ยนวิธีคิดในการทำงานที่บ้านของกวางไปเลยอ่ะ
ครับ
เขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับว่าคนที่เป็นทายาทธุรกิจอะครับความเป็นเจ้าของของเราเริ่มตั้งแต่วันที่เราเกิดแต่มันจะสิ้นสุดวันที่เรากลับไปทำที่บ้านตอนที่เรายังเด็กอะครับ
อืมๆ ครับ
เราจะอยู่เหนือกฎระเบียบกฎเกณฑ์ทุกอย่างของบริษัทเนาะเราอยากหยิบขนมกินก็ได้เราอยาก
เออๆ อืม ๆ
เอ่อ นั่งไถ ไอ จี ตลอดเวลาก็ได้
อื
เราจะอยู่เหนือกฎเกณฑ์ทุกอย่างครับ
ม ๆ
แต่วันที่เรากลับมาช่วยธุรกิจที่บ้านนะครับ
ครับ
ลองนึกภาพอะเราทำแบบนั้นนะ
อืม
ใครจะยอมรับเรา
อาใช่ใช่
ถูกไหม เขาก็เลยสรุปแบบนี้ครับว่าสุดท้ายแล้วว่าไอ้การกลับมาทำที่บ้านนะครับ
อืม
เราคือพนักงานคนหนึ่ง
อาครับ
ที่กลับมาทำงานในธุรกิจของที่บ้านเท่านั้นเองครับ
อืมอืม
พอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บอะ
ๆ ครับ
วิธีคิดทุกอย่างเราอะเปลี่ยนไปหมดเลยครับ เราจะเข้าใจว่าไอ้การที่เราถูก
อืม ๆ
reject ไอเดีย
เออ
ไม่เห็นด้วยกับวิธีคิดต่างๆอะเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติในการทำงานมากเลยอะ
ครับ อา
เนาะ
คือ คือเปลี่ยนมุมมองว่าเราไม่ใช่ลูกเถ้าแก่ พูดง่าย ๆนะ
ใช่ใช่เปลี่ยนจากลูกเป็นลูกน้องครับ
นะ อา ครับ
ใช่ เพราะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของอะเราจะรู้สึกว่าเราตัดสินใจอะไรก็ได้
อืม
เราจะเปลี่ยนอะไรก็ได้
อืม ครับ
เราจะทำอะไรก็ได้ ซึ่งการทำแบบนี้ในมุมธุรกิจบางทีมันเสี่ยงนะ
อืมๆ ทางหนึ่งที่ถ้าจะเป็นคำแนะนำของกวาง ก็คือทางหนึ่งให้ปรับ mindset ใหม่เนาะ
ใช่ครับใช่
ว่า ว่าเราไม่ใช่ลูก แต่ว่าเราอาจจะเป็นเหมือน ต้อง ต้องบอกว่าเราคือลูกน้องพ่อก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
ลูกน้องของ
เราคือลูกน้องพ่อครับใช่ครับ
อ่าลูกน้องพ่อก่อนนะเออ
เรายังไม่ใช่เจ้าของที่จะเปลี่ยนแปลงได้ใช่ครับ
ครับ ครับแล้วถ้ากลับมาเป็นลูกน้องพ่อ ก็ ก็เหมือนเราทำงานบริษัทสิ หนึ่งคือเราจะทำให้เจ้านายเราเชื่อได้ ให้เขาไว้วางใจเราได้ มันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันใช่ไหมเออ
ถูกครับถูกครับ สิ่งที่กวางทำอ่ะมันคือการค่อยๆกลืนงานของที่บ้านมาทีละส่วน การกลืนงานของกวางคือแบบนี้ครับ
อืมๆ
คือการที่เราไปคุยกับที่บ้านนะครับว่าไปคุยกับแม่ครับแม่สอนทำบัญชีหน่อยใช่ไหมสอนทำบัญชีหน่อยเนาะเขาก็จะสอนเราทำ
ครับครับ อืมๆ อืม
เราทำแบบเขาเลยนะ
อืมๆ
ยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไร
ทำแบบเขานี่คือ เช่น สมมุติบางบางไม่ใช่คอมอา
เขาไม่ใช้คอม เราก็ไม่ใช้คอมเขาเขียนมือเราก็เขียนมือเขา manual เราก็
เรายังนึกได้ว่าเป็น
manual
เป็นพวกสมุดบัญชีเล่ม เล่มโต
เล่มใหญ่ๆใช่
ๆ <laughs> เล่มใหญ่ๆ แล้วก็มีสีเขียว สีน้ำเงิน อะไรอย่างงี้นะมีเทปกาวอยู่ที่สัน
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
<laughs> อย่างงั้นใช่ไหม
โห โหเห็นภาพมากเลยพี่ประสาน
เออๆ ๆ อา
แล้วพอวันที่เราที่เขาไว้ใจเรา
ครับ
เราเห็นเขาเห็นว่าเราทำตรงนี้ได้แล้วอะ
อืม ๆ
เออ เราก็ไปคุยกับเขาว่าของานตรงนี้มาทำมารับผิดชอบ
อืมครับ
ซึ่งเขาให้อยู่แล้วครับ
อาๆๆ
เขาให้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วพอเราได้งานตรงนี้มารับผิดชอบเราค่อยเปลี่ยนเป็นรูปแบบที่เรา
อืมๆ อา เข้าไปอยู่ใน
ใช่ใช่เราอยากเอาเข้าไปอยู่ใน
อา
cloud เข้าไปอยู่ใน Excel ไปอยู่ใน
อา ครับ
อะไรต่างๆ เราก็ค่อยทำตรงนี้เนี่ยค่อยๆทำกับงานทีละ
อืม ๆ ๆ
part แบบเนี้ย
ครับ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเนาะ
เออ
เราเชื่อไหมครับว่าตอนที่เขารู้ว่าเฮ้ยเราเราเปลี่ยนไปแล้วอะ
ๆ ครับ
เขาไม่ว่าด้วยซ้ำนะ
อา
เออ
อา
พอเราค่อยๆสร้าง trust อะครับ
ครับ
ไอความเป็นเจ้าของเราเนี่ยมันจะค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น การสร้าง trust กระบวนการตรงนี้มันคือ process ที่มันแบบโหมันมันใช้เวลาไม่ไม่มีใครรู้เลยครับว่าว่าเท่าไหร่กันแน่
ครับ
บางคนใช้
อืม ๆ
สอง ปี บางคน สาม ปี บางคนเป็น สิบ สิบ ปี
ครับ
เลยก็มีแล้วแต่ธุรกิจครอบครัวครับ
อืมๆ
ซึ่งถ้าเกิดอยากแนะนำว่าเออพอมันเป็นเรื่องของการที่มันแบบต้องมีการเดินทางต้องอาศัยเวลา
อืม ๆ
ในการค่อยๆสั่งสมไอ้ small success
อา
ต่างๆที่เราค่อยๆสร้างมาเนี่ยครับกวางว่าอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญคือตัวทายาทเองอะครับต้องกลับมาหาจุดยึดให้ได้ครับ
ครับ อืม
ว่าเราจะอยู่กับ process ตรงเนี้ยได้ยังไงอย่างที่เราจะ happy พอมันเป็นการเดินทางต้องใช้เวลาเนี่ยครับคงอยากชวนทุกคนนะครับลอง
ครับครับ
ก่อนเริ่มต้นนะครับการที่กลับมาช่วยที่บ้านน่ะอาจจะต้องถามตัวเองตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะครับว่า
อืมๆ อืม ๆ
เหตุผลที่เรากลับมาช่วยธุรกิจตรงเนี้ย
อืม
มันคืออะไรกันแน่ครับ
อา
เหตุผลตรงเนี้ยอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
มันอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้ครับว่าแบบเฮ้ยเรากลับมาธุรกิจที่บ้านเราเอ่อมีสินทรัพย์เยอะแยะมากมายมันอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้
อืมๆ อืม อืม อา
หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพคุณพ่อคุณแม่ก็ได้
ครับ อา
อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้ครับ
ครับ อืมๆ
อาจจะเป็นเรื่องชีวิตเราเป็นอะไรก็ได้ครับ
อืมๆ
แต่ผมว่าสิ่งสำคัญคือ
ครับ
คนที่เป็นทายาทอ่ะต้องตอบให้ได้
ต้องตอบตัวเองให้ได้
ใช่ใช่
อา ใช่ เพราะว่าบางทีเรากลับไปทำงานที่บ้าน เราอาจจะไปคิดว่า ฉันต้องทำให้ธุรกิจเติบโตกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ฉันแต่ในความเป็นจริงมันอาจจะทำไม่ได้ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
มันอาจมันอาจจะต้องไปตอบว่า
ถูกครับ
เฮ้ย เรากลับมาเราทำให้เขา ทำให้พ่อแม่
มีความสุข
เบา อา มีความสุข
ถูก
หรือว่า หรือว่าเบางานบางอย่าง แม้ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้ก็ได้ใช่ไหม
ถูกครับถูกครับสำคัญมากๆเลย
อา อันนี้ อันนี้ อันนี้สำคัญมาก ๆ นะ เหมือนต้องตั้งโจทย์ให้ถูกอะ ถ้าตั้ง
ใช่ใช่
ตั้งโจทย์ผิดชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะ อาใช่
กวางว่าสิ่งสำคัญก่อนที่ทายาทจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง
ๆ ครับ
ธุรกิจก่อนที่จะทำอะไรทุกอย่างครับกวางแนะนำอย่างนี้เลยครับซึ่งซึ่งมันอาจจะใช้ไม่ได้กับหลายคนนะครับแต่กวางว่า
อืม ๆ
วิธีคิดเนี่ยสำคัญคือการเข้าไปอยู่กับธุรกิจเข้าใจธุรกิจเข้าใจแก่น
อืม อาๆ
ของตัวมันน่ะให้ได้มากที่สุดก่อนว่าลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไรสิ่งที่ทำให้เราอยู่มาถึงวันเนี้ย
ครับ อืม เออ
ได้คืออะไร
อา
เนาะแล้วพัยายามรักษาสิ่งต่างๆ
คร บ ๆ อืม ๆ
เหล่านี้เอาไว้ได้เพราะว่าเอ่อธุรกิจครอบครัวครับมันอยู่มามาถึงแบบปัจจุบันได้จนที่มันส่งต่อมาให้เราได้ครับมันต้องมีคุณค่าอะไรบางอย่าง
อืม ๆ ครับ อืมๆอะไรบางอย่างใช่
ที่มันสั่งสมมาอยู่มาได้อะครับ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดเราเรากลับมาเราหยิบตรงเนี้ยขึ้นมาต่อยอด
อืม ๆ
ได้อะครับ
ครับ
เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงมันเสียหมดอะครับ
ครับ
เราหยิบแก่นตัวเดิมตรงเนี้ยมาต่อยอดอะครับมันก็จะเป็นในมุมธุรกิจก็จะเรียกว่า competitive advantage ของเรา
อาใช่
ใช่ไหมมันก็เป็นแต้มต่อบางอย่างต้นทุนบางอย่างในทางธุรกิจของเรา
เหมือนเรามีมี มีต้นทุนเดิมอยู่ ครับ
ร้านเรามีสูตรลับแปดสิบปี
เออๆ
ร้านเราอยู่มาแล้วแปดสิบปีเนี่ยมันคือคุณค่าที่แบบเออที่ที่ที่ถ้าเกิดอยู่ๆคนอื่นมาเปิดธุรกิจแข่งเขาไม่มีสิ่งนี้
ครับ อืมอา บุพการีที่เคารพ คู่มือการดูแลพ่อแม่ของคนเจนลูก ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ